สวยโทรศัพท์หรือเสื้อแก
เสื้อ
เหรอฉันนึกว่าโทรศัพท์โทรศัพท์แกก็สวยนะเนี่ย
สวยสวยสวย เออแม่ฉันเพิ่งซื้อให้ใหม่แก
หรอหลายหมื่นนะเนี่ย
หลายหลายสวยมาก
อุ้ยดูเสื้อใน TikTok เพจนี้สิสวยมากเลยอ่ะ
เออสวยสวยสวย
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะเธอ
ช้างน้ำเหรอแก
อุ้ยซุ่มซ่ามอ่ะ
เออไม่ดู
ไม่ดูเลย
สวยสวย
ไหนสวยนะเนี่ยเออเอาตัวนี้ฉันตัวหนึ่งนะ
เออ โอเคโอเค
อันนี้อ้วนนี่ใบงานน่ะวิชาเนี้ยทำด้วยนะงานกลุ่มอย่าลืม
ห้ามบอกครูด้วย เออ
ใส่ชื่อให้ครบนะ
ใช่
แล้วทำไมไม่ช่วยกัน
ก็พวกฉันสวยก็ต้องนั่งอยู่เฉยๆดิเออเสียเวลามาก
เออใช่เสียเวลาเอาเวลามา F เสื้อดีกว่าสวย
ดูดูสวยมาก
เออใช่
คนอะไรไม่รู้เนาะอ้วน
โอ้หน้าก็ไม่แต่ง
แถมดำเออ
ดูผมสิลูกรับไม่ได้ไม่ได้ ไปไป
ช้อปปิ้งเยอะแยะ เป็นอะไรอ่ะ
ดูสิเนี่ยเสื้อผ้า
เธอสองคนน่ะช่วยทำรายงานได้ไหมอ่ะ
ไม่อ่ะไม่ทำ
เราไม่ว่าง
ไม่โอเคไม่โอเคไปไป
เอาหนู ลูก เอาเด็กหญิงกุ้ง เป็นอะไรอะลูกเป็นอะไรเป็นอะไรมาลูก เล่าให้ครูฟังซิ
เพื่อนเขาว่าหนูอ้วน เขาว่าหนูขี้เหร่
อืม อืม
เขาไม่ได้ทำงานกลุ่มช่วยค่ะ
อืม อืมไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร รู้ไหม หนูอะน่ารักแล้วหุ่นหนูน่ะโอเคแล้วลูก เพื่อนน่ะ ที่เพื่อนไม่ทำงานช่วยน่ะ ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อย่าซีเรียสกับคำพูดเพื่อนๆหนูเป็นตัวของหนูน่ะดีที่สุดแล้วลูกถึงหุ่นหนู อาจจะเป็นเหมือนที่เพื่อนว่าแต่คุณครูมองหุ่นหนูแล้วเนี่ย น่ารักลูกน่ารักแล้วนะแล้วทีนี้การทำงานของหนูอ่ะคุณครูขอชื่นชมหนูเป็นคนที่ทำงานเก่ง และสามารถ จะพาเพื่อนๆน่ะเก่งไปด้วยเดี๋ยวคุณครู
วิ iPhone 15 Pro Max แม่ซื้อให้ใหม่สวยเอาอะไรเนี่ยอะไรอะไรนี่มันโทรศัพท์ฉันนะแกเอาคืนมาเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเอา
แพงนักเหรอเนี่ย ฉันเอานะ ฉันจะเอาฉันจะไปถ่ายเอง
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอย่ามาว่าเพื่อนฉันนะ
โทรศัพท์ฉันคืน ด้วยช่วยฉันด้วยเอาโทรศัพท์ฉันไปเอาโทรศัพท์ฉันไป
ไปเลย มา แกล้งคนอื่นได้ยังไง เป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฉันไม่เจ็บอะฉันขอบใจเธอมากเลยนะ
อะไร
เนี่ย
เป็นอะไร
ฉันโดนเก๋มาแย่งโทรศัพท์อะแกดีนะที่กุ้งมาช่วยฉันทันอ่ะ
เอาเหรอ อุ้ยขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพื่อนกันอยู่แล้ว
อุ้ยต่อไปจะไม่แกล้งเธออีกแล้วนะ
เราให้กุ้งเล่นด้วยไหมล่ะ
เออก็ให้นางเล่นด้วยแล้วกันเนาะ
โอเคเนาะเนาะ
เดี๋ยวเราไปกินชาบูกัน
ไปไปโอเคไปไป
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอเคไหมงาน งาน ชั่วโมงที่แล้วเนาะที่คุณครูมอบหมายให้ทำงานเป็นกรุ๊ปหรือเป็นกลุ่ม เป็นไงบ้างคะ มีใครไม่ช่วยเพื่อนทำงานไหมหรือทำงานด้วยกันหมด
ทำด้วยกันค่ะ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมดีมากๆนะคะที่ครูมอบหมายงานให้ทำเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อให้พวกเรานะได้สร้างความรักความสามัคคีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราทำงาน ได้เร็วขึ้นเสร็จเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้พวกเราอ่ะ ได้ดูแลกันนะคะได้รักกันนะคะโอเคนะคะ ดูหน้าตาแล้วดีมากเลยนะคะยิ้มแย้ม